สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ควายของเล่นของเรากำลังจะไปเจอกับพี่วัวนะครับ วัวของจริงตัวเป็นๆกันเลย นี่ครับมาถึงก็พี่ควายของเราก็ร้องขู่พี่วัวเลยนะครับ วัวเหมือนจะตกใจนิดหน่อย ดูครับมีจูบกันแล้วด้วยนะครับ โอ้ในจมูกของวัวมีอะไร เชือกนั่นเองนะครับ มีเป็นวัวที่มีเจ้าของนะครับ พอดีมาเจอระหว่างเดินเล่นกัน นี่ครับ พี่ควายอยากลองเดินเข้าไปหาครับวัวเข้ามาดูว่า ควายตัวนี้ทำไมมันเล็กจัง โอ้ ควายเดินไม่ไปเลยนะครับ นี่เราต้องสานสัมพันธ์ให้เขากันหน่อยนึง นี่วัวไม่กลัวควายเลยนะครับ เจ้าวัวตัวนี้ดูจะสนใจควายตัวนี้มาก อ้าวอ้าวอ้าว รู้สึกจะโดนควายขู่แล้วครับเจ้าวัว วัวบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะ นี่หาที่เดินเข้าไปใหม่ครับ โอ้ ควายเดินลำบากมากครับ เจ้าควายของเราเดินไม่ไปครับติดหญ้าไปแล้ว ต้องให้พี่วัวช่วยกินหญ้าให้ก่อนแล้วเนี่ย อ้าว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 เจ้าวัวตกใจครับ นี่จูบกันอีกแล้วครับ สงสัยจะเจอคู่รักซะแล้วตอนนี้ นี่เจ้าวัว บอกว่าไปไกลๆฉันหน่อยช่วงนี้โควิดกำลังระบาด เจ้าควายบอกได้งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ ว่าแล้วเจ้าควายก็ออกไปครับ